นี่คือสิ่งที่ผมทำหลังจากตัดหญ้าในทุกๆ ครั้งวันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเป่าใบไม้ไร้สาย เอส ซี บี แอล แปดศูนย์ศูนย์ ของ masaru นะครับ ตัวอย่างจากการใช้งานจากผมในวันนี้นะครับ ก็เป็นการเป่าเศษใบไม้นะครับนะเศษหญ้าหลังจากที่ผมได้ทำการตัดหญ้าแบบนี้เป็นประจำตัวนี้นะก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งเลยที่ผมใช้นะครับในการทำความสะอาดหลังจากที่ได้ทำการตัดหญ้าไปแล้ว และจากการที่ผมได้ใช้เจ้าตัวนี้อย่างเป็นประจำนะก็อยากจะมาแนะนำสำหรับคนที่ยังลังเลอยู่ในการที่จะใช้งานเครื่องเป่าใบไม้แบบนี้ก็จะได้ดูแบบเต็มๆเลยนะว่ามันสามารถใช้งานได้จริง แล้วมันก็ใช้ได้ต่อเนื่อง และเครื่องเป่าใบไม้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทาง masaru ได้ทำการเปลี่ยนขั้วแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วให้เป็นแบบ Multi Power Turbo พร้อมกับแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานนะไม่ว่าจะเป็นใช้ในการเป่าใบไม้แบบนี้ หรือว่าเอาไปใช้ร่วมกับเครื่องมืออื่นๆของ masaru ก็คือสามารถใช้กันได้เลย และสุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่ๆได้ดูกันคือเห็นไหมว่ามันสะอาดมากและใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเวลาสั้นๆเลยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจตัวนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ